สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ ฟางขอเสนอ พายโดนัทจิ๋วค่ะ วิธีทำง่ายๆ ทำจากแป้งพายสำเร็จรูปนะคะ ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากทุกคนกด subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์โรยบนถาดของเราก่อนนะคะ จากนั้นวางแป้งพายสำเร็จรูปของเราบนถาดได้เลยค่ะ ฟางจะทาน้ำเปล่าให้ทั่วๆตัวแป้งพายเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ฟางจะนำแป้งพายสำเร็จรูปอีก1แผ่นประกบลงไปเลยค่ะ กดๆเล็กน้อยให้ตัวแป้งพายติดกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป วันนี้ฟางจะใช้ตัวแก้วช็อตนะคะทำเป็นตัวรูปโดนัทนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นทำแทนได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ส่วนแป้งที่เหลือนะคะ น้องฟางจะไม่ทิ้งนะคะ ฟางจะใช้ตัวพิมพ์ดาว ตัดตัวแป้ง แล้วนำไปอบพร้อมกับโดนัทได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะเจาะรูตรงกลางของแป้งพายให้เป็นรูปโดนัทนะคะ โดยวันนี้นะคะ ฟางจะใช้ตัวช้อนชาตัดเป็นรูวงกลมตรงกลางเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดทรงเล็กน้อย ลักษณะแป้งโดนัทของเราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำแป้งพายโดนัทของเราเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ เว้นระยะห่างเล็กน้อย เผื่อแป้งพายของเราฟูขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ฟางจะทาไข่แดงบนแป้งพายโดนัทค่ะ สำหรับตัวไข่แดงนะคะ จะช่วยให้แป้งพายโดนัทของเรามีสีที่สวยและเข้มขึ้นค่ะ หลังจากที่ทาไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ 160 องศาเวลา 10 นาทีนะคะ ระหว่างรอพายโดนัทสุก ฟางจะนำช็อกโกแลตไปละลายก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว ฟางจะพักตัวแป้งพายให้หายเย็นประมาณ 5 นาทีนะคะ จากนั้นฟางจะนำตัวแป้งพายโดนัทเคลือบช็อกโกแลตได้เลยค่ะ โรยเม็ดสีเล็กน้อย จากนั้นก็ตกแต่งได้ตามความชอบของทุกคนได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นพักให้ช็อกโกแลตของเราเซตตัวก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูพายโดนัทจิ๋วง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ฟางเชื่อว่าเมนูนี้ต้องถูกใจเด็กๆแน่นอนเลยค่ะ
คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย